โรงเรียนบางแคเนื่องสังวาลอนุสรณ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองที่น่ารักของครูเปิ้ลนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยกลางวันกลางคืนกันใช่ไหมคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะจะมีพี่ๆเหล่านางฟ้าจะพาเด็กๆไปตะลุยเรียนรู้เรื่องกลางวันและกลางคืนกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลย แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูเปิ้ลมีเพลงเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วย ถ้าเด็กๆได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่ เด็กๆสามารถลุกขึ้นมาขยับร่างกายได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
กลางวัน กลางคืน โลกของเราประกอบไปด้วยช่วงเวลากลางวันและเวลากลางคืน โดยเราสามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ในเวลากลางวัน และมองเห็นดวงจันทร์หรือดวงดาวในเวลากลางคืน ในช่วงเวลากลางวัน เราจะใช้เวลาส่วนใหญ่ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เรียนหนังสือ วิ่งเล่น ส่วนในเวลากลางคืน เป็นช่วงเวลาพักผ่อน จึงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายมีความสดชื่น พร้อมเรียนรู้ในช่วงเวลากลางวัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าความแตกต่างของกลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร การบ้านของเราวันนี้นะคะ คุณครูเปิ้ลจะให้เด็กๆวาดรูปดวงอาทิตย์ แล้วก็ระบายสีอย่างสวยงาม อย่าลืมส่งมาที่ไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ